ผมรู้ว่าถ่ายวิดีโอ
ไอ้เหี้ยอย่าดูคลิป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำแข็งมาดิ
ครับผม
สวัสดีครับ เออเราไปไฮมาครับ
ไหวก็
โคตรไหว
คุณจะไหมคุณไปไหนมาคุณไปไหนมา
คือมึงไม่ไหวใช่ไหมมึงโคตรแย่
เจ็บไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยหาอะไรมาด้วยครับพี่ไปไหนมาตะกี้ไปไหนมา
ไหวคือตอน
ไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา
มึงไปตอบคำถาม
ต่อก้ำกึ่งยังได้
ผมขอสามคำไม่สภาพคุณตอนเนี้ย
มึงแย่มาก
กูให้มึงไอ้สัตว์
สภาพน้องอ้นเมานะสภาพ
ผมอยากจะบอกทุกคน
อ้นอ้นปากโดนอะไรวะอ้น
เมื่อกี้แม่งล้มปากแตกโซมปาก
เออตัวปากเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
เห็นปากบางไอ้สัตว์บางเงาเห็นปากปาก
โดนดูด
แตกครับปาก
โอ้แบบ
อ้นไปโดนอะไรมาปากแตก
ดูดปากมา
ดูดปากใครดูดปากใคร
เฮ้ยโอเคเอาเพื่อน
เลือดไม่หยุดไหลเนี่ยไอ้เหี้ย
ดูปากใครชอบใครปากใครชอบใคร
มันต้องกดมันต้องกด
ไม่บอก
โอ้
ทำไมไม่บอกอ่ะ
เมาแต่ยังมีสติเว้ย
ขอจบจบ
ขอจบการแรง